สวัสดีครับสวัสดียายสายนะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
วันนี้แอดมินก็เดินทางมาตามแนวทางของคุณยายเนาะหลังจากเลขออกไปนะครับยายออกอายุยายตรงๆเลยนี่ยาย
ก็ออกกึ่งเลยเนี่ยเอง
อ๋อยายอายุเท่าไหร่ยาย
92
92ออกกงๆเลยแล้วก็
ก็บอกก็เรียกตามอายุมึงเด้อก็ไม่เอา
เออยายบอกว่าเอาอายุยายอย่างงี้เนี่ย
เอาอายุยายา
อืม
292
92
เพราะว่าเขาอั้น
เออ
ก็ไม่เอา
อืม แล้วเลขอาจารย์60น่ะดิ ยายได้ซื้อไหมยาย60
ไม่ซื้อ50
ซื้อแต่50โอ้เลขอาจารย์06 60ก็ไม่ได้ซื้อนะยาย
ไม่ได้ซื้อเลย
โอ้เสียดายอายุยายก็ไม่ได้ซื้อใช่ไหม92นะ
ไม่ซื้อ
โอ้ยทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะยายเนาะ
94หนึ่งคืน
ซื้อ94
มันเป็นได้อย่างนี้เองทุกทีทุกงวดเลยชักว่าไอ้ฉากแบบหนึ่งแบบหนึ่ง
อืม
โอ้
พอแต่จะได้เงินเดิมมันก็ถวยไปสวยมาเนาะยายเนาะ
ได้หรอกได้จะ
เออ
ต้องซื้อไม่มากหรอกตัว10 บาท
ซื้อ05ออก06
ซื้อ05 06
เออซื้อ ออกซื้อ94ออก92อ๋อ ทำไมยายว่ามันจะออกอายุตัวเองล่ะยาย
ก็ฝันนะก็ฝันก็ว่ากล้วยนั่น
เออ เออ
ไอ้กล้วยหน่วยใหญ่นะไอ้พาซีก
อืม
ออกมันก็เป็นสองลูกเองก็กล้วยก็เก้าพาออกมาเป็นืสองก็ไม่ซื้อ92ก็ไม่ตีเนาะ
อ ม เออมันเป็นสองซีก
มันเป็นสองสี่
ผ่า เออผ่ากลางเป็นสองซีกเป็น92ไงเนี่ย พากันตีไม่ออกนะยายเนาะ
ถ้ากันตีไม่ออกพ่อเบือออกเลยก็ตีได้
เออ <laughs> พอเบอร์ออกแล้วก็ตีได้เนาะยายเนาะ
เด็กเอ้ยว่าไอ้กล้วยหน่วยใหญ่นะเว้ยว่าพาซีกเนี่ยมันตียังไง
อืม
กล้วยก็เก้าอยู่เลยพาซีกเองก็ไม่ตีสองอ่ะ ไปตีจะ
เออ จะก็ไปตีอะไรก็ไม่รู้เนาะ
ตีบ้าๆบงๆไป
เออไอ้บัตรตัวมันจะออกก็ตีไม่ถูกเนาะยายเนาะ
โอ้มันก็ไม่มันตัว
เออเขาไม่อยากให้เองถูกก็เนาะยายเนาะ ซื้อก็ซื้อไม่ถูก
ตั้งแต่ ลอยนี่ซื้อเลขไม่ถูกทุกที
เออ
แต่ก่อนก็ถูกเรื่อย
เออตั้งแต่ยายเอาเลขมาปล่อยนี่เลขซื้อไม่ถูกเลยนี่ยาย
ถูกทุกทีเลยมาหลายงวดเลย
เออแต่ก่อนถูกเรื่อยนี่ยาย
ถูกเรื่อยเอ๊ะ
อื
แต่มันถูกไม่มากไม่ค่อยซื้อมาก
ม เออ
10 บาท20 บาท
เป็นก็เองเอาเลขมาบอกเขาว่ามันเลยไม่ถูกนี่ยาย
โอเคแม่นละว่าไม่ถูกใคร
อืม มันเป็นกระดวงแล้วว่ายายเนาะเองบอกเขาแล้วดวงเองมันไม่ดีอย่างงี้นี่ยาย
มันสิแม่นอย่างนั้นละว่าเอ็งบอกเขาไปแล้วเอ็งก็ไม่ให้เอ็งเขาก็ไม่ให้ถูกไงก็ไม่ให้อยากซื้อไอ้นี่ ตัวที่ถูก
อืม
ก็ว่าที่ซื้อ มันท่องอยู่ซื่อๆพลาจดมันไม่ให้ซื้อไม่ให้จด
เออไอตัวที่มันออกเนี่ยนะ
เท่าไหร่
เออ
ลากไม่นึกอยากซื้อเนี่ยเห็นเวลาวัน
เออ อืม
พอไม่ได้ฝันได้ไอ้เรื่องวันนี้มันฝันอะไรไม่รู้เรื่องอย่างฝันบึ้งก็ไม่รู้มันจิต หลงก็ไม่รู้ยังไงก็ไม่รู้
อืม ทำไมงั้นถ้าเป็นแต่ก่อนนี่ก็คงถูกทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะยายเนาะ
เออ
ก็ทั้ง06ทั้ง92
ไอ้ก็ไอ้บอกก็ไอ้92นี่แหละก็บอกว่าอายุยายเลย
อืม
เออ92 29เลขอัน
อืม
เขาก็ให้เด้ก็บอกไปอย่างนี้แหละ
อืม
แต่เขาให้ครึ่งหนึ่ง
บอกไป เออ
ยายก็ไม่ซื้อไปอีก
เออบอกไปในคลิปมันนะยาย
ก็บอกไปในคลิปวันน่ะ
เออ
ว่าเลขอัน
อืม
พออ่านเองก็ถูกถึง200
อืม
จำเป็นนี่อ่าน
แต่ว่าก็เลขอันจริงๆนะเนาะยายเนาะ
อ่านเนี่ย
เออ
ถูกก็เพราะมึง
เออขนาดรู้ว่ายายพูดอยู่แม่แมปเจ้าของยังไม่ได้ซื้อเนาะยายเนาะ
จะพูดอยู่ยังไม่ได้
เออ แล้วอาจารย์บอกเลขไหมยายตรวจรอบนี้
ก็อาจารย์บอกว่า อาจารย์หนึ่งบอกว่า209กับ 51
อืม อืม
อาจารย์หนึ่งบอกว่า644 34
อืม
6434
อ๋อ6434
เท่านั้นแหละดูเท่านี้แหละ
เออ
มีหรอกไม่พูดมาคืนท่านก็มาก็ไม่พูด
อืม
อาจารย์เคยบอกไม่พูดเลยมาทีไรก็ไม่บอก
เออ
แต่จะว่าโอ้ยบอกเขาไป บอกไม่พูดต่อ
เออ อ๋อ
บอกเขาทุก
เออ
ไม่พูดสักทีแล้ว
อืมหลังๆมาท่านว่าท่านบอกไม่ค่อยถูกก็เลยไม่พูด
ไม่พูด
เออแล้วเลขอาจารย์ก็ถูกอยู่ในงวดก่อน09 06น่ะ ถ้าว่าไปกลับหัวมันก็ถูกอยู่ได้06น่ะ
ก็ว่าก็พวกว่าพวกนี้ก็ว่า กลับหัวเอาก็ไม่กลับนี่
อืม
ก็ไม่กลับเรา
เออถ้ากลับหัวเอามันก็จะถูกอยู่นะยาย06เนาะ
ก็บอกถามเขากันทุกงวดคือกันกับยายเนี่ย
เออ
ยายไหนก็ไม่กลับไม่หัวเอา
แล้วอาจารย์บอกแม่นไหมอาจารย์ที่บอกมาล่าสุดเนี่ย
อาจารย์นี่ บางท่าน ที่ว่า64 34นี่ก็ท่านเคยบอกไอ้ที่ไอ้สามตัวนี่
เออ โอ้352อะนะ ใช่ไหม
ไอ้ เออแม่น352ไหน
อืม352ไอ้ที่ว่าสามตัวก่อนออก392นั่นนี่อ
เออื
ม
ท่านี่ อาจารย์ที่ว่า64 2 2 2 0 9นี่ ท่านไม่ค่อยพูด
อืมท่านไม่ค่อยพูด
เพิ่งจะพูด
เออ
209ก็51 เพิ่งจะพูด
อืม อืมท่านเพิ่งจะพูด
เพิ่งจะพูด
เออแต่ว่าอาจารย์64กับ34เนี่ยงวดนั้นท่านบอกถูกสามตัว
เออ
352นะ
เออ อาจารย์เดี๋ยวนี่แหละ
อืม
ไอ้ท่านเนี่ยให้ ไม่อย่างนั้นว่าท่านก็พูด
อืม
209ขึ้นไป
อืม
51
ท่านบอกนานแล้วนี่ยาย
บอกมาว่างก่อนนี่
อ๋อ
จดเอาไว้เอง จดเอาไว้กลัวจะหลง
เออ อืม
ไอ้6434ก็ทะลวงจุดโยมจุดเด้อ6434
อืม
ก็เลยจุด
เออ
อันนี้ ท่านไอ้209ท่านไม่บอกให้จุดหรอก209หรือโยม
อืม
51จำเอาเด้อจำว่าจำเอาเด้อ
จำเอาอ๋อ เออ
แต่ สองตัวเนี่ยท่านบอกจุด
อืม64กับ34บอกจดเอาเด้อ
จดเอาเด้อว่า
เออ
ไม่ลืม
เดี๋ยวลืม
ท่านว่า
อื ม
เท่านั้นแหละท่าน
แต่ขนาดจดไว้ยังลืมเลยเนาะยายเนาะ <chuckles>
<laughs> โอ้ยได้เรื่องไหนวะ
อืม เออ
อาจจะลืมได้
อืม
เราจะไปละ
แต่ว่างวดก่อนก็ฝันเห็นตาพร้อมก็มีศูนย์จริงๆนะเนาะยายเนาะ
ก็มีศูนย์นั่นว่ะ
อืม
กูว่าจะไม่มีศูนย์เนี่ย
งวดนี้จะมีอีกไหมล่ะศูนย์งวดนี้
ยังไม่ฝันเลยไม่ฝัน เห็นคนตายสักคนเลยนี่เป็นบอกว่าไม่รู้เรื่องหรอกแต่ฝันไม่ฝันเนี่ยก็ยังว่า
เออ
ยังไม่ได้ฝัน
อื
ไม่รู้
ม
เขาก็ให้ฝันน่ะดีจริงแต่ว่าเองเอาไม่ได้ บอกก็ขอบอกให้บางๆคือคนโง่เงาต่อตูน
อืม
คนโง่ บอกให้บางๆคือ
ก็ตรงๆขอแปลง่ายๆเนาะยายเนาะ
ก็ไม่นักเท่าไรนะแต่ว่ามันเป็นการอะไรตีไม่ได้เลย
มันตีไม่ถูกจักทีเนาะยายเนาะ
โอ้
อืมยายจดเรียกอาจารย์ไปเสี่ยงไปยายไปเผื่อฝันดี ตัวไม่ฝันปกติต้องฝันเลยนี่เนาะยายเนาะ
ไม่ฝันที่ก่อนก็จดนอนทับไม่ฝัน ว่า
อืม
ไหนอย่าง
รอบก่อนก็ฝันรอบเดียวเลยเนาะ งวดก่อนนะ
รอบเดียวรอบเดียวฝันเราซื้อกล้วยเขาแค่นั้นเอง
เออ
หายไปเลย
ก็ตะพร้อมนะ
เออก็ฝันเห็นแต่ผม ผมซื้อกล้วยแพงกว่านี้เท่าไหร่
อื
กล้วยน้อยยายจะพาซีกที่ว่า
ม อืม
นี่มาออกใกล้พาซีกนี่
อืมเป็นก็เองตีไม่ถูกเนาะยายเนาะ
ตีไม่ถูก
อืม
เขาเลยไม่ยอมฝันอีก
อืม
งวดนี้ไม่ฝันเลย
หนูเรียกว่าจะฝันเห็นตาพร้อมไม่งวดนี่
ให้อยู่ดูฝันไหม
ซบฝันดีอีกเนาะยายเนาะ
เออเพราะว่าไม่สมัยด้านเลย
อืมไปฉีดยามาเนี่ยยาย
ฉีดยาก็เลยมันปวดนอนไม่ค่อยหลับนะ
อืมครับ
เลยมันไม่ฝันแล้วว่ามันไม่ฝันเรื่องก็ไม่รู้มันหลงแล้วว่า
อืมเป็นก็นอนไม่ค่อยหลับแล้วว่าเลยไม่ค่อยฝันเนาะยายเนาะ
เออ นอนไม่ค่อยหลับนะ
อืม
ที่ก่อนก็คือกันแหละหลับไม่หลับแล้วก็นอนฝันแต่คนจะแย่งทุกที่นี่ไม่ฝัน
อืม
ให้ดูดูมันฝันไหม
เนาะ ถ้างั้นรอดูแนวทางความฝันของยายโค้งสุดท้ายเนาะยายเนาะ
เออคอยดูดูมันฝันไหม
เดี๋ยวแอดมินจะโทรหาดอก
อืม ไกลๆก็เลย
อืมไกลๆเผื่อฝันดีเนาะยายเนาะ
เออมันฝันนานแล้วว่าไม่ได้สักทีดูไกลๆดู
อืม อืม
เออ เออใหญ่เลย
อืมไปงั้นก็ขอขอบคุณคุณยายมากๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของคุณยายนะคะเป็นแนวทางของปู่เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะฝากตามความฝันของคุณยายด้วยนะคะท่านผู้ชมวันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
จ้างทำนา